วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือค่ะ
คุณผู้ชมครับในรอบปีที่ผ่านมาสวทชเครือข่ายภาคเหนือได้นำเสนอผลงานที่ร่วมกันกับผู้ประกอบการหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนมากมายนะครับซึ่งผลงานก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมของภาคเหนือครับ
และในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้นะคะ คณะผู้บริหารและพนักงานสวทชเครือข่ายภาคเหนือก็มีคำอวยพรดีๆสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมทุกท่านในเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขอ อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชม มีความสุขมีสุขภาพกายสุขสุขภาพใจที่เข้มแข็งเพื่อที่จะต่อสู้กับ วิกฤตเศรษฐกิจในปีหน้าครับ
โชคดีปีใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามข่าวจากสวทชเครือข่ายภาคเหนือค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับในโอกาสที่ปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่ก้าวเข้ามานะครับ พวกเราชาวสวทชเครือข่ายภาคเหนือนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับปีเก่าที่ผ่านไป สิ่งอะไรที่ผ่านไปขอให้ผ่านนะครับปีใหม่เราใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์นะครับ มีเหตุมีผลประเทศชาติเราจะเจริญนะครับขอโชคดีทุกท่านครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขอส่งความปรารถนาดีให้ทุกท่านพบแต่ความสุขกายสุขใจและโชคดีตลอดปีนะคะ
สวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ และขอให้มีความสุขกับการดูเปิดโลกวิทยาศาสตร์จากสวทชฝ่ายภาคเหนือต่อไปครับ
ขออวยพรให้ ท่านผู้ชมทุกท่าน และก็แฟนพันธุ์แท้ของสวทชภาคเหนือนะครับ จงมีความสุขนะฮะตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับเอ่อเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ หวังว่าท่านคงได้ร่วมกับสวทชภาคเหนือได้นำวิทยาศาสตร์มาเอ่อสำหรับ นำสิ่งที่ดีสำหรับท่านนะครับเอ่อเพื่อที่จะได้ทำให้ประเทศได้เอ่อผ่านพ้นวิกฤตที่ที่คาดว่าจะมีครับ
พบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือครับ
ทาง เอ็น บี ที เชียงใหม่นะคะในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เย้
ราศีบันเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งนางน้อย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 นอนทิ้งนางน้อย